จัดให้จบสวยอีก 1 คันกับงานติดตั้งดีๆ แบบนี้ androidknack ที่เรารับประกันให้ 1 ปี พร้อมอัปเดตออนไลน์ตลอดการใช้งานครับผมครับ และตัวนี้นะครับ เราเลือกเล่นเป็นทีวีออนไลน์อยู่นะครับ นี่เรามาดูความลื่นไหลความเสถียรในการใช้งานนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บลื่นๆ แรงๆ แบบนี้เลย และจอตัวนี้ยังใช้งานกล้องรอบคัน 360 ที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่ แบบนี้ได้ด้วยนะครับผมก็จะดูตำแหน่งได้ทุกตำแหน่งเลยเวลาถอยจอดหรือว่าคุณจะดูย้อนหลังจากตัวหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีวันที่มีเวลาบอกอย่างชัดเจนให้เราดูย้อนหลังนะครับ คุณจะได้กล้องทั้งหมด 4 ตัว 4 มุมมองแบบนี้พร้อมบันทึก เหตุการณ์ในขณะที่คุณขับรถนะครับ ตัวนี้ยังรองรับครบทุกแอปพลิเคชัน ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นทีวีออนไลน์นะครับผมตัว map นำทาง Netflix YouTube นะครับผม Disney Plus นะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบ Wireless หรือว่าไร้สายนะครับ และคันนี้ยังมีงานติดตั้งเพิ่มเติมเป็นชุดลำโพง a m b e d นะครับ 4 ตำแหน่งนะครับ คู่หน้าแยกชิ้นข้างหลังเป็น coax 2ทางแกนร่วม